สุนารีเคลื่อนไหวถึงสามีแล้วสุนารีได้ออกมาโพสถึงเลิกลากับสามีและพร้อมกับยังลงรูปคู่ได้เหี่ยงไอจีหลังจากคบหาดูใจกันนานกว่า10ปีทั้งยังจดทะเบียนสมรสกันเรียบร้อย ขึ้นซึ่งก่อนหน้านี้สุนารีก็เคยเปิดใจถึงเล่าถึงปัญหาชีวิตคู่ช่วงมีหนึ่งว่าเจอปัญหาหลังจากคบหากันกาสูและหลังเกตสังเกตว่าเวลาตัวเองเกี่ยวกับหรือเป็นเลี้ยงคู่ฟัน วอลเตอร์ก็จะอวดคิ้วนั่นเองและก็รู้ว่าเขาปวดอย่างหนึ่งที่เขาไม่ได้ยินเสียงเสียวๆสียวและก็จะปวดหัวทุกครั้งที่ก็ปรับและชีวิตที่กับเขานั่นเองหรื่มกินแต่ก็ไปร้านอาหารก็มีเสียงดังอื่นๆก็ไม่ได้เป็นอะไรสู่ก็จึงกินเข้าเบาๆและแค่ไม่เบาพอสำหรับเขาแต่ก็ตอนนั้นเขาก็ดีขึ้นเยอะและเลี้ยงดูฟันก็ไม่ได้ คอร์ดอะไรเลย